ยังคงรู้สึกถึงความแตกแยกระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และราชวงศ์ที่เหลือ หากแฮร์รี่และพระราชบิดาของเขา กษัตริย์ชาลส์ที่สามหวังว่าจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษ เป็นเวลาสี่ปีแล้วที่เจ้าชายแฮร์รี่ตัดสินใจร่วมกับเมแกน มาร์เคิลที่จะออกจากหน้าที่ราชการในราชวงศ์และตั้งถิ่นฐานในสหรัฐอเมริกา การตัดสินใจที่ยากลำบากนี้ซึ่งแฮร์รี่และเมแกนทำเพื่อสุขภาพจิตและความปลอดภัยเป็นหลักได้ขยายช่องว่างที่ปรากฏระหว่างซัสเซกและราชวงศ์ที่เหลือให้กว้างขึ้น ความสัมพันธ์หนึ่งได้รับความเดือดร้อนเป็นพิเศษจากความแตกแยกนี้ นั่นคือระหว่างกษัตริย์ชาลส์ที่สามกับพระราชโอรสของเขา คริสโตเฟอร์ แอนเดอร์เซน ผู้เขียนชีวประวัติของราชวงศ์ให้สัมภาษณ์กับกระจกเกี่ยวกับความผูกพันระหว่างพ่อลูกระหว่างชาลส์และแฮร์รี่ และความเสียหายที่เกิดขึ้น ตามข้อหลังตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้ที่กษัตริย์และเจ้าชายแฮร์รี่จะเชื่อมโยงกันอีกครั้งจริงๆ เนื่องจากความขุ่นเคืองบางอย่าง กษัตริย์ชาลส์ที่สามคงโกรธแฮร์รี่เกินกว่าจะเขียนบันทึกความทรงจำของเขา ไว้ชีวิต ตัวสำรอง ซึ่งเขาเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิตในฐานะสมาชิกของราชวงศ์ กษัตริย์ชาลส์ที่สามจะให้อภัยเจ้าชายแฮร์รี่ไหม และนอกเหนือจากผลงานอันโด่งดังนี้ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งมากมาย มันยังรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างแฮร์รี่กับคามิลล่าด้วย ซึ่งสำหรับชาลส์ที่สามมักจะเป็นปัญหาอยู่เสมอ ฉันคิดว่าผู้คนต้องตระหนักว่าสิ่งเดียวที่ชาลส์คิดว่าให้อภัยไม่ได้คือการวิจารณ์ของคามิลล่า คริสโตเฟอร์ แอนเดอร์เซนกล่าว เป็นที่รู้กันทั่วไปว่าเจ้าชายแฮร์รี่ไม่ชอบคามิลล่า และในทางกลับกัน ดยุคแห่งซัสเซกได้ใช้คำว่าเจ้าซนพูดถึงแม่สามีแล้วโดยย้ำว่ายังถือว่าเธอเป็นคนสร้างปัญหาระหว่างพ่อแม่ แต่น่าเสียดายสำหรับเจ้าชายแฮร์รี่ เรื่องเลวร้ายที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับพระสวามีจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลว่าทำไมกษัตริย์ชาลส์ที่สามถึงไม่สามารถให้อภัยเขาได้แม้ว่าเขาจะรักลูกชายของเธอก็ตาม ความตึงเครียดระหว่างชาลส์และแฮร์รี่ยังคงเกี่ยวข้องอยู่ ฉันคิดว่ามันรบกวนกษัตริย์และมันคงไม่ง่ายเลยสำหรับพระองค์ที่จะให้อภัย ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะให้อภัยพระองค์ในเรื่องนั้นหรือไม่ ผู้เขียนชีวประวัติของราชวงศ์กล่าวเสริม ความคิดเห็นซึ่งจำกัดอยู่เพียงนั้น ความเห็น ฉลาดมากจริงๆ ผู้ที่สามารถเดาได้อย่างแม่นยำว่าจะเกิดอะไรขึ้นในหัวของกษัตริย์ชาลส์ที่สามโดยรู้เพียงว่าราชวงศ์เต็มใจจะสื่อสารอะไร แม้จะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีความตึงเครียดเกิดขึ้นระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และราชวงศ์ที่เหลือ ซึ่งรู้เหตุผลที่แท้จริงสำหรับความขุ่นเคืองของตน และสิ่งที่รอคอยพ่อและลูกชาย